เออ BM
สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตแพร่มนิดนึงนะครับทุกคน ว่าด้วยเรื่องไอ้หนุ่มขับ BM กับลุงขับกระบะนะครับ คือเรื่องนี้มันไม่มีอะไรเลยนะครับ เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของน้ำใจเว้ยมันเป็นเรื่องของจิตสำนึกในการขับรถนะ ทางด่วนบางปะอินเส้นเนี่ย ผมอ่ะขับเทรลเลอร์ผมวิ่งทุกวันนะครับและ M4 เนี่ยผมเข้าประจำนะครับ ต้องบอกอย่างนี้ทุกคนM4 บางปะอินเนี่ยทางมันจะเป็นอย่างนี้นะ เข้า3ช่อง ออกไปเนี่ยเหลือ2เลน นะครับเพราะว่าเข้า3ใช่ไหมพอออกไปปุ๊บทางจะบีบเหลือ2เลนถูกไหมขวาสุดเนี่ยจะต้องเบี่ยงเข้ามากลางนะครับและกลางเนี่ยคันที่อยู่กลางเนี่ย เลือกเอาว่าจะไปซ้ายหรือไปขวาก็ได้ดูจังหวะที่เหมาะสมดูจังหวะที่รถมันว่าง นะครับแล้วที่ผมดูตามคลิปนะ คือ รถ BM รถลุงแล้วก็เอาผาดเนี่ย มันเข้า M4 ด้วยกันใช่ไหมแต่รถลุงกับเอาผาดเนี่ยอยู่หน้า BM ตามหลัง แล้วรถลุงกับเอาผาดตีคู่มาด้วยกันเข้า M4 มาด้วยกันแล้วเวลาออกเนี่ย เอาผาดเขาวิ่งอยู่ในเลนเขาอยู่แล้วส่วนลุงแกเนี่ยออกซ้ายไม่ได้แน่ถ้าแกออกซ้ายปุ๊บเนี่ยแกกับเอาผาดเนี่ยเฉียวชนกันแน่นอน ลุงแกก็เลยตัดสินใจเฉลียงออกขวานิดนึงเลยเนี่ย BM ตามหลังมาน่ะถ้าเป็นคนทั่วไปอ่ะมันจะต้องเบรกนิดนึง ถูกไหมเพราะว่ามึงอยู่หลัง ไม่ใช่ว่า พอเห็นลุงแกเฉลียงออกขวามึงเหยียบใส่มาเลย นะ เป็นกูก็ตามนั้นแหละนะเป็นกูกูก็หักใส่เหมือนกัน เพราะอะไรอ่ะเพราะว่ากูไปถูกแล้วถ้ากูออกซ้ายอ่ะกูก็ชนกับเอาผาดอยู่ดี แต่ในเมื่อมึงตามหลังกูอ่ะทำไมมึงไม่รอเข้าหลังกูล่ะทำไมไม่รอให้กูไปก่อนล่ะ มึงเบรกนิดนึงแล้วกูไปก่อนแล้วมึงก็ตามหลังกูแล้วที่เหลือเนี่ยมึงจะแซงกูมึงจะเหยียบ200-300ก็เรื่องของมึงแต่นี่มึงมันตะแบงถูกไหมทุกคนดูตามคลิปเอาความจริงนะอันนี้ผมไม่ได้มาโจมตีไอ้หนุ่มขับ BM นะคือพูดกันตามความจริงนะครับ ผมกับลุงไม่ผมกับตากับยายไม่รู้จักกันเป็นการส่วนตัวแต่ผมดูจากหลักความเป็นจริงนะครับ อันนี้ไม่เกี่ยวกับรถหรูรถอะไรด้วยมันเป็นที่สันดานคนทุกคนนะครับต่อให้มึงขับคันเป็นล้านแต่สันดานมึงสลึงเดียวก็อย่างที่เห็นแหละครับมึงมีน้ำใจมึงมีจิตสำนึกก็ตามนั้นนะครับเรื่องนี้มันไม่ได้มีอะไรเลยมันเป็นเรื่องเล็กน้อยมากถ้ามึงมีน้ำใจมึงมีจิตสำนึกนะมึงเบรกนิดนึงให้ลุงเข้าไปก่อนเว้ยแล้วเราก็ตามหลังเข้าไป แค่นั้นก็จบแต่นี่มึงจะเอาชนะไงคือคนมันจะเอาชนะคือกูไม่ยอมอ่ะนะมันก็เลยมีอารมณ์คือคุยไม่ได้เว้ยปาดหน้ากูเว้ย ขวดเลยทีนี้ นะพอขวดปุ๊บตายายแกยกมือไหว้ขอโทษ นะถ้าเป็นเรานะคนแก่ยกมือไหว้ขนาดนั้นนะโอ้โหเราแบบ เราโกรธไม่ลงเลยจริงๆแล้วครับครับครับแล้วเราก็รีบไปตามทางของเราเลยคือต่างคนต่างไปเลยแต่นี่โอ้โหมึง ยิ่งเขาขอโทษมึงยิ่งเอาใหญ่เลยอ่ะ ยิ่งเขาขอโทษมึงยิ่งโอ้โหได้ใจฮึกเหิมใหญ่เลย จนพาไปถึงจุดที่เกิดอุบัติเหตุทำให้ลุงแกซี่โครงหัก รถเกิดอุบัติเหตุ มันเกิดความเสียหายทางทรัพย์สิน ส่วนมึงทำอะไรลงมาคือโชว์กลางพูดถึงพ่อ พ่อตัวเองใหญ่อย่างงู้นพ่อตัวเองใหญ่อย่างนี้ถอดเสื้อโชว์เก๋าโชว์อะไร มันใช่เหรอวะ มันใช่เหรอกูถามคำเดียวว่ามันใช่เหรอ มึงโชคดีแค่ไหนแล้วที่มึงเจอ คนที่เขา มีความเป็นมนุษย์อะ คนที่เขาไม่อยากจะทำอะไรมึงอะ ถ้ามึงเจอพวกกูนะ รู้เรื่อง